ถ้าสวคิดว่าแจ๋วเตรียมกระแด่วได้เลยนะครับใช้คำว่ากระแด่วกระแด่วนะครับสำหรับสวหากคิดว่าแจ๋วนี่คือวิโรจน์ลักขณาอดิศรจากก้าวไกลนะครับออกมาบอกว่าถ้าสว250ถ้าคิดว่าแจ๋วก็เตรียมกระแด่วได้เลยนะครับแล้วก็พูดขึ้นอีกลองฟังดูนะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสถานการณ์มันจะเป็นอย่างไรคุณวิโรจน์บอกว่าเราไม่มีความจำเป็นเลยที่ต้องเอาพรรคที่ไม่มีอุดมการณ์ไม่ตรงกันมาร่วมจัดตั้งรัฐบาลเพียงเพราะความกลัวต่อสว220 คนการเอาพรรคที่มีจุดยืนต่างกันมาร่วมเป็นรัฐบาลยิ่งจะทำให้การบริหารราชการแผ่นดินเต็มไปด้วยการต่อรองแล้วก็ยังจะทำให้ฝ่ายค้านมีเสียงน้อยเกินไปที่จะตรวจสอบแล้วก็ถ่วงดุลรัฐบาลนะครับลองไปหาอ่านในทวิตเตอร์ของคุณวิโรจน์นะฮะผมคัดเอามาบางส่วนแล้วก็ขอบคุณพรรคเพื่อไทยประชาชาติไทยสร้างไทยเสรีรวมไทยพรรคเป็นธรรมที่ร่วมจับมือกันอย่างแน่นแฟ้นกอดคอฟันฝ่าในสถานการณ์ทางการเมืองอันเชี่ยวกรากจุดยืนที่มั่นคงของพวกเรานี่แหละครับคือความหวังและความเชื่อมั่นของประชาชนขอบคุณจาก หัวใจนะครับในสถานการณ์ที่ต้องต่อสู้ใช้ว่าแบบนี้มันก็พิสูจน์ให้เห็น มิตรนะ พรรคร่วมที่มีจุดยืนและอุดมการณ์ที่เข้มแข็งดังที่ได้เอ่ยชื่อไปเมื่อสักครู่ซึ่งจะเป็นแนวร่วมอันสำคัญเลยนะครับของพรรคก้าวไกลนะของพรรคก้าวไกลซึ่งโดยเฉพาะเนี่ยนะพรรคเพื่อไทยซึ่งคะแนนเอาจริงก็ไม่ได้ห่างกันมากซึ่งถือว่าเป็นพรรคสำคัญที่ตอนนี้กำลังถูกวิเคราะห์ว่าอาจจะกลายมาเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลแทนก้าวไกลหรือเปล่าแต่เพื่อไทยเขาก็บอกนะว่าเขาไม่คิดนะเขาให้ก้าวไกลเนี่ยทำหน้าที่ของตนเองได้อย่างเต็มที่เป็นแกนนำหลักกันก่อนนะครับคือมันก็บอกว่า376อ่ะนะ3คือตอนนี้รวมกันได้แล้ว310 310ขาดอีกอะไร310 66อ่ะ ขาดอีก66ก็ไม่แน่นะสวมันมี250คนนะอาจจะมีสวเป็นร้อยก็ได้หรือเกิน66ก็ได้ที่เขาสนับสนุนให้พิธาเป็นนายกรัฐมนตรีก็จบก็376นะแต่ถามว่ามีสวจำนวนมากไหมที่ไม่เอาพิธามีนะครับ ผมเนี่ยคุณกิตติศักดิ์เนี่ยคุณกิตติศักดิ์สวตัวตึงเนี่ยนะฮะผมดูรายการให้สัมภาษณ์ Morning Nation นะครับแกบอกเลยแกกลัวบ้านเมืองวุ่นวายนะถ้ามีตัวเลือกดีกว่าพิธาแกก็เอาคนอื่นนะแกก็พูดชัดเห็นไหมแกกลัวบ้านเมืองวุ่นวายและสวบางคนก็จะท้าทาย ไปที่สสนะหรือจะเรียกว่า วางแท็กติกวางงานหรือเปล่าบอกว่าเอ้ยคุณก็ไปรวมมาได้สิ376ไม่ต้องพึ่งสวสวจะ ไม่ทุบอกตัวเองนะทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วนะ เนี่ยคุณวิโรจน์ก็บอกแล้วไงมันไม่จำเป็นน่ะที่ต้องไปเอาพรรคอะไรก็ไม่รู้มารวมอ่ะที่ไม่มีอุดมการณ์ตรงกันน่ะไม่รู้ว่าหมายถึงพรรคประชาธิปัตย์หรือเปล่าไม่รู้ว่าหมายถึงภูมิใจไทยหรือเปล่านะคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าไม่มีความจำเป็นนะมันรวมกันได้ มันรวมกันมาขนาดนี้310แล้วเนี่ยนะครับมันก็อยู่ที่สวแล้วล่ะนะว่าจะมี จิตสำนึกต่อฉันทามติของประชาชนแล้วบอกเลยนะเนี่ยใช้คำว่าเลยนะโทษทีคุณผู้ชมครับใช้คำว่าสวจะกระเดี่ยวมันคืออะไรวะกระเดี่ยวนะสวเตรียมกระเดี่ยวได้เลยนะถ้าคิดว่าแจ๋วเตรียมกระเดี่ยวได้เลยเอาเข้าไปลองดูนะว่าจะท้าทายฉันทามติของประชาชนหรือเปล่าเพราะสวแกมั่นใจว่าแกมีอำนาจตามรัฐธรรมนูญในบทเฉพาะกาลมาตรา 272 ให้ใช้เสียงสองสภาในการโหวตเลือกนายกและสวก็อยู่ปีสุดท้ายแล้วนะครับมีวาระเนี่ย5 ปีคล่อมไง4 ปีแรกเลือกรอบที่1แล้วก็อันสุดท้ายเลือกส่งท้ายนะเลือกส่งท้ายก่อนที่จะหมดวาระของสมาชิกวุฒิสภาเตรียมกระแด่วได้เลยหรือเปล่าลองติดตามครับ หากคุณผู้ชมต้องการสนับสนุนยุคลสินค้าชุมชนแล้วก็ทีมข่าวเป็นปากเป็นเสียงของประชาชนนะครับวันนี้ผมมีผลิตภัณฑ์มาแนะนำครับอันนี้คือหมูแดดเดียวทอด ชุดละ250 บาทหมูแดดเดียวทอดนะครับขายมา 2-3 ปีคงไม่ต้องบรรยายสรรพคุณแล้วนะครับว่าอร่อยขนาดไหนขายได้ทุกวันจนเป็นที่ยอมรับนะครับเพราะว่าเป็นสูตรเมืองน่านส่วนอันนี้ครับเป็นเนื้อแดดเดียวทอดชุดละ295 บาทนะครับเลือกเนื้อสันในอย่างดีเท่านั้นนะครับที่จะเอามาทำให้กับคุณผู้ชมนะครับถ้าสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับหรือเข้าไปใน inbox กล่องข้อความหรือด้านล่างจะมีลิงก์ไลน์อยู่นะคุณผู้ชมครับก็สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อกับทางทีมงานแล้วก็ถามรายละเอียดต่างๆได้เลยนะครับอร่อยมากครับอันนี้เป็นสูตรจากเมืองปัวจังหวัดน่านทั้งหมูทั้งเนื้อทอดแล้วนะครับคุณผู้ชมเอาไปอุ่นรับประทานได้เลยเลือกของอย่างดีวันนี้ที่เอามาโปรโมทกับคุณผู้ชมอีกรอบหนึ่งเนี่ยนะครับเพราะว่า แม่ดีใจครับของชุมชนตอนนี้ขายมาต่อเนื่อง 2-3 ปีคุณผู้ชมลองนึกดูนะครับเราขายออกไปคนก็ชมเข้ามาว่าอร่อยว่าชอบอย่างนั้นอย่างนี้ดีใจครับถ้าของไม่ดีจริงเนี่ยไม่มีทางขายได้มาระดับ 2-3 ปียาวนานแบบนี้นะฮะอันนี้เป็นเนื้อนะครับ เนื้อสีมันจะเข้มๆหน่อยเห็นไหมฮะหมักตามสูตรของคนน่านนะครับคนน่านนี่ทำกับข้าวอร่อยนะเป็นเนื้อแดดเดียวทอดสูตรเมืองน่านสูตรเมืองปัวครับชุดละ295สนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาได้เลยนะครับหรือถ้าเป็นหมูก็นี่ครับ นะ อันนี้สูตรเมืองน่านของแท้เลยนะครับชาวบ้านชุมชนของจังหวัดน่านเป็นคนทำเลยนะครับเนี่ยฮะหมูจะ250นี่ฮะคุณผู้ชมครับ สั่งซื้อเข้ามานะรายละเอียดก็สอบถามได้นะครับ แน่นอนครับมันเป็นการสนับสนุนชุมชนนะครับสนับสนุนของท้องถิ่นที่ยิ่งกว่าซอฟต์พาวเวอร์อีกสำหรับคนไทยอาหารการกินนะครับและก็ช่วยทีมข่าวจ้างงานนะโลดแล่นเป็นปากเป็นเสียงขอบคุณคุณผู้ชมอย่างสูงนะครับของทุกอย่างที่เอามาขายล้วนแต่ได้รับผลตอบรับอย่างสูงเลยนะครับทั้งคุณภาพไม่ใช่ว่าคุณผู้ชมอยากช่วยผมอย่างเดียวนึกออกไหมครับมันเป็นของที่ดีรสชาติดีสนับสนุนชุมชนนี่หมูนะหมูสีมันจะจางๆกว่าทำสดใหม่เสมอครับคุณผู้ชมสั่งมาเราค่อยทำนะครับทำแล้วก็ผลักออกไปส่งออกไปได้กินของใหม่แน่นอนโอ้โหดูเนื้อสิสูตรเมืองน่านนะต้องลองครับต้องลองถ้ามันไม่ดีจริงเนี่ยมันจะขายมาได้ยังไงคุณผู้ชมครับ 2-3 ปีผมลูกชายผมยังชอบทานเลยนะครับทุกวันนี้ก็ยังทานอยู่เป็นประจำนะครับอันนี้เป็นหมูกับเนื้อนะครับหมูกับเนื้อ อ่ะมาต่อกันที่นี่ครับ ไส้กรอกอีสาน นี่ฮะไส้กรอกอีสาน นี่สูตรยุคลเลยนะครับอันนี้คิดค้นกันขึ้นมาใหม่แล้วก็ได้รับการตอบรับจากคุณผู้ชมเนี่ยมากยิ่งขึ้นหากสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามานะครับไส้กรอกเนี่ยจะชุดละ199 บาทเห็นไหมฮะเนี่ยนับดูมี1 2 3 4 5 6 7 8 9ประมาณ8 9 10 ลูกอะไรแบบนี้นะครับ นะแต่ยังดิบอยู่นะ ยังดิบอยู่อันนี้คุณผู้ชมเอาไปทอดก็ได้เอาไปย่างก็ได้เอาไปอบก็ได้แล้วแต่ชอบเลยนะฮะนี่ฮะอันนี้สูตรยุคลเลยนะครับ นะผมทำข่าวแล้วก็คิดค้นสูตรกับข้าวอีกต่างหากนะครับไส้กรอกอีสานอันนี้ก็เป็นสินค้าน้องใหม่นะครับเพิ่งทำมาได้สักประมาณ2 เดือนนะครับก็ขายออกไปเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมก็ให้การตอบรับเป็นอย่างดีชุดละ199 บาทเท่านั้นเป็นไส้กรอกหมูนะครับเปรี้ยวกำลังดีอ่ะเวลาส่งไปถึงคุณผู้ชมมันก็อาจจะมีน้ำออกหน่อยนะครับตอนฟรีซเนี่ยเราก็ฟรีซอย่างดีนะฮะเห็นไหมซีลอย่างดีแล้วก็แช่แข็งไว้แล้วก็รีบส่งให้คุณผู้ชมพอไปถึงคุณผู้ชมมันอาจจะคลายน้ำหน่อยไม่ต้องตกใจนะครับสามารถทานได้ตามปกติชุดละ199เท่านั้นนะครับลองดูครับผมทำข่าวซีเรียสจริงจังขนาดไหนเนี่ยนะครับของที่ผมจะเอามานำเสนอกับคุณผู้ชมเอามา ขายคุณผู้ชมมาว่ากันง่ายๆคุณผู้ชมก็คิดเอาเองละกันว่าผมจะต้องจริงจังแล้วก็ซีเรียสขนาดไหนและที่สำคัญสนับสนุนช่วยเหลือชุมชนแล้วก็ช่วยเหลือชาวบ้านรายได้ส่วนหนึ่งก็เอามาหล่อเลี้ยงองค์กรข่าวนะครับเพราะว่าทำข่าวมีนักข่าวมีช่างภาพมีตากล้องมันต้องมีค่าใช้จ่ายต่างๆเกิดขึ้นด้วยนะครับมันเป็นโลกของความเป็นจริงนะครับนี่ฮะนี่อันนี้ไส้กรอกนะไส้กรอกอีสานนะครับ199อ้าวปิดท้ายสนใจหมูแผ่นครับหมูแผ่นจากชุมชนที่ นครปฐมครับชุดละ99 บาทเท่านั้นอันนี้ก็จะราคาถูกหน่อยอร่อยมากครับกรอบแน่นอนทำสดใหม่แน่นอนคุณผู้ชมครับเนี่ยฮะ ไปหมดเลยฮะช่วยเหลือชุมชนไม่ได้เฉพาะที่จังหวัดน่านบ้านเกิดผมนะครับบางครั้งผมไปทำข่าวไปรู้จักกับชาวบ้านตามชุมชนต่างๆและเห็นว่ามีของดีมีคุณภาพผมก็เอามานำเสนอให้กับคุณผู้ชมและก็เป็นการสนับสนุนชาวบ้านชุดละ99เท่านั้นนะครับหมูแผ่นนะหมูแผ่นกรอบมากนะครับเคี้ยวไปเนี่ยจะกินกับข้าวจะกินเป็นกับแก้มจะทานเล่นเนี่ยได้หมดนะครับและย้ำว่าของทุกอย่างที่เอามาขายนั้นมีคุณภาพแน่นอนนะครับสนับสนุนชุมชนทีมข่าวอย่างแน่นอนไทยช่วยไทยครับ ชุดละ99หากสนใจพิมพ์คำว่าสนใจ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 เข้ามาหรือไม่ก็เข้าไปในกล่องข้อความหรือด้านล่างครับไม่ว่าจะ YouTube หรือว่า Facebook จะมีลิงก์ไลน์อยู่นะครับคุณผู้ชมก็สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อพูดคุยกับทางทีมงานในลิงก์ไลน์ได้เช่นเดียวกันนะครับผมยุคลวิเศษสังก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมอย่างสูงที่ช่วยกันสนับสนุนของดีมีคุณภาพที่ผมจัดสรรคัดสรรเอามานำเสนอให้กับคุณผู้ชมขอบพระคุณแทนชาวบ้านขอบพระคุณแทนทีมข่าวขอบพระคุณแทนตัวเองอย่างสูงเลยครับคุณผู้ชมครับ